สวัสดีครับ นี่เป็น <coughs> เมนูไข่กันครับ เราทำเป็นไข่ไชโป้นะครับ นี่ครับ เราใส่ไชโป้ลงไปแล้วครับ ตีให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็พอได้ละ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะ ไชโป้มันออกเค็มๆหวานๆนะครับ ตีให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวตั้งไฟตั้งกระทะกันครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ เทน้ำมันลงไปครับ ใช้ไฟอ่อนกลางนะครับ ไข่ไชโป๊ระวังมันไหม้นะครับ ข้อสำคัญนะครับ เอาลงไปทอดเลยนะครับ <coughs> ก็ระมัดระวังเรื่องไหม้นิดนึงนะฮะ ไชโป๊จะไหม้เร็ว พอสุกด้านหนึ่งแล้วก็กลับข้างครับ กลับข้างมาครับ เหลืองน่าทานมากครับ รอสุกแล้วก็เอาขึ้นได้เลยครับ อ่ะ เหลืองน่าทานนี้ก็เดี๋ยวเอาขึ้นได้เลยครับ นะครับ ก็เสิร์ฟได้เลยครับ นี่ผมทำกินกับ <coughs> ข้าวต้มร้อนๆนะครับ เช้าวันเสาร์วันนี้นะครับ ก็ระวังไหม้ครับ แต่ว่านี่กำลังดีแล้วครับ อร่อยมาก ลองทำทานดูครับ ไข่เจียวไชโป๊นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ